สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้พบกันเช่นเคยค่ะ กับร้านทอเจริญช่างทัยวาปีนะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะมารีวิวรถ ทุกคันในร้านเลย หรือว่าจะเป็นตลาดรถเกี่ยวตลาดรถไถนะคะ มันจะมีคันไหนบ้างมีตั้งแต่ 36 แรง ถึง รถเกี่ยว 105X นะคะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น 70 อุ้ม 70 กระสอบนะคะ หรือว่าจะเป็นรถไถ L40 L47 SP L50 ทางร้านก็มีให้ ทุกคันเลยค่ะลูกค้า แต่ว่าจะรีวิวไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะคะ พอดีมันเยอะ หรือจะเป็นรถเกี่ยว 70 พัทนะคะ ปีใหม่ๆ ปีสูงๆเลยปี 60 นะคะ ลูกค้า ทางร้านเรามีอุปกรณ์โรตารี่ขายบ้างนะคะ มีรถไถ เล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น L36 L40 L50 นะคะ คันนี้ 70G ค่ะลูกค้า ปี 56 ราคา 399,000 บาทนะคะ ราคานี้ต่อรองได้ค่ะลูกค้า 399,000 บาท ตัวต่อไป 105X ปี 59 ค่ะ 630,000 บาทค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวกระสอบใครที่อยากได้ลองกระสอบนะคะ 70H ปี 56 ราคา 315,000 บาทนะคะลูกค้า ดูคันต่อไป 70G Plus นะคะ ปี 60 ราคา 545,000 บาทนะคะ 545,000 บาท ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย 47 SP ปี 57 นะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น 4018 นะคะ ปี 61 ราคา 395,000 บาท คันนี้ 50 ค่ะ ราคา 445,000 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรเป็นโรตารี่นะคะ หรือว่าเป็นผานพวนทางร้านก็มีให้ค่ะ คันนี้ 105กำลังเช็คพร้อมใช้งานอ่ะ ราคานี้ 650,000 บาท ไม่รวมเช็คสภาพนะคะ ตอนนี้แม่ค้ากำลังเช็คสภาพ เก็บ ช่วงล่างดูช่วงล่างให้นะคะว่าตรงไหนเปลี่ยน ตรงไหนไม่ดีทางร้านเปลี่ยนให้ค่ะ ตอนนี้กำลังยกโครงลงเลย เครื่องดีเกียร์ดีค่ะปั๊มแรงค่ะคันนี้ 105X ค่ะ สนใจโทรที่เบอร์ 0806110653 หรือแอด ID Line ตรงนี้นะคะ 0806110653 ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูหรือชมคลิปวิดีโอฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ